สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าจ้ะทุกคน จากฝั่งอังกฤษจ้ะ วันนี้ก็ทั้งลมทั้งฝนนะทุกคนนะ จอยก็เพิ่งตื่นนอน อันนี้กาแฟแก้วที่สองละ พี่แอนดี้เขาทำขึ้นมาให้ทุกเช้าจ้ะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวนี้จอยไม่ค่อยลงบ้านเร็วนะ ถ้าจะลงก็ประมาณสัก 1 โมงเช้า 2 โมงเช้า 3 โมงเช้า ทุกทีนี้ตี 4 ตี 5 ก็ลงไปข้างล่าง เดี๋ยวนี้ก็คือไม่ค่อยลงไป สามีบอกว่ามันจะรีบลงไปตรงไหนนะ แล้วก็นอนเล่นอยู่ข้างบนนี่แหละ จอยก็นอน แต่อันนี้ห้องเก่าของลูกสาวจอยนะ ห้องเก่าของน้องแอนจอยก็เปลี่ยนไอ้หัวนอนน่ะนะ มาฝั่งนี้ทุกคน ทุกทีอะน้องเขาจะเอาไปฝั่ง เอาหัวไปติดกับห้องน้ำอะ ใครเข้าใครออกห้องน้ำก็จะได้ยินทั้งคืนอะเนาะ จอยก็เลยสลับเอาเตียงอะ หัวเตียงมาไว้ฝั่งนี้ แล้วทีนี้ก็เลยเป็นห้องนอนจอยเพื่อนๆ เพราะว่าจอยไม่ได้นอนห้องเดียวกับพี่แอนดี้เนาะ จะบอกไว้ก่อน ก็ไม่ได้นอนกับห้องเดียวกับพี่แอนดี้ก็ อุ้ย ตั้งแต่ก่อนขาหักอะนะ ตั้งแต่ก่อนที่ว่าข้อเท้าหักตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละ เพราะว่าพี่แอนดี้เขาป่วยเนาะ เขาป่วย เขาไอเกี่ยวกับเรื่องปอดอะเพื่อนๆ เขาเรียกอะไรนะ ที่ไข้หวัดใหญ่แล้วเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วที่มันลงปอดอะเพื่อนๆ นิวโมเนีย ถ้าที่อังกฤษอะจอยก็จำภาษาไทยก็ยากยากนิดนึงนะ เพราะว่านอนออกมาก็ไม่ได้อยู่เมืองไทย จอยก็จำไม่ค่อยได้ จอยก็จะเรียกตามที่หมอเขาพูดเนาะ นิวโมเนีย นิวโมเนีย พี่แอนดี้เขาเป็นเนาะ ช่วงนั้นนะจอยก็นอนห้องเดียวกับพี่แอนดี้ไม่ได้ เพราะพี่แอนดี้ไอ ไอทั้งคืนเนาะ จอยก็นอนไม่ได้ จอยก็หนีไปนอนห้องเล็ก เออ ไปนอนห้องเล็กก่อนที่ข้อเท้าจะหักอะ หนีไปนอนห้องเล็ก พอไปนอนห้องเล็กเล็ก ทีนี้ก็มาข้อเท้าหัก จอยก็ต้องนอนห้องเล็กยาวเลยทีเนี้ย ยาวยาวจนลูกสาว พอลูกสาวไอ้นี่ พอไอ้ข้อเท้าหักหายสักพักก็ย้ายไปนอนห้องตัวเอง เพราะว่าช่วงน้องไมค์มา น้องไมค์ก็จะนอนห้องเล็กใช่ไหมล่ะ จอยก็ไปนอนห้องเองตัวเองมั่ง แต่ก็ไม่ได้เต็มที่หรอกนอน เพราะว่าเขามันแบบ ข้อเท้าหักแล้วมันนอนอยู่ใกล้กับคนไม่ค่อยได้ กลัวเขามาเตะ กลัวเขามาถูกข้อเท้าเราตรงที่หักอะทุกคน ก็เลยแบบว่าพอลูกสาวย้ายออกก็เลยมานอนตรงห้องนี้ เพราะว่าจอยเป็นวัยทอง เอาง่ายๆ จอยเป็นวัยทอง คือตอนกลางคืนน่ะใส่เสื้อผ้านอนไม่ได้ทุกคน แล้วก็ต้องเปิดหน้าต่างนอน ก็เลยมานอนห้องนี้ เพราะว่าจอยเปิดหน้าต่างนอน แล้วก็ผ้านวมจอยนี่บางมากนะทุกคน บาง บางมาก เนี่ย ผ้านวมเนี่ยบาง ไม่ได้หนานะ บาง คือถีบออกทุกคืนอะ ทีนี้จะไปนอนห้องเดียวกับสามีก็คือเขาคนขี้หนาวทุกคน จะมาเปิดหน้าตรงหน้าต่างเดี๋ยวเขาก็จะไม่สบายอีกเนาะ ก็คือจอยอะ คือไอ้นี่ไง วัยทองนี่แบบพูดง่ายๆเหอะ ร้อนนะ ฮีตเตอร์นี่ก็ต้องปิด เปิดหน้าต่างนะ จอยต้องเปิดหน้าต่างนอน แล้วก็ไม่ใส่ชุดนอนอะจ้ะ นุ่งแต่ ชุดชั้นในนอนนะง่ายๆค่ะเนาะขอโทษใครมาดูผู้ชายก็ขอโทษขออภัยเนาะ นั่นแหละ ก็เลยมานอนห้องนี้โดยปริยายเพื่อนๆ แต่บางทีก็ไปนอนห้องนู้นมั่งคือนอนได้สองที่นั่นแหละ วันนี้ก็จอยก็จะมาเล่าเรื่องน้องแอน เรื่องที่ว่าจอยเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะแต่หมุนกล้องแป๊บนึงเพื่อนๆมันเหมือนไฟสะท้อนกระจกอยู่ตรงนั้นกระจกบานใหญ่มันสะท้อนมันก็จะเข้ามาตรงนี้ โทษทีนอกเรื่องอีกอะจะมาเล่าเรื่องน้องแอนจำได้ไหมที่จอยเล่าไปคลิปที่แล้วอะที่ว่า บริษัทเก่าไม่จ่ายเงินเดือนงวดสุดท้ายของเดือน ให้น้องเขา น้องแอนเขาก็มาที่บริษัทอะที่จอยเล่าให้ฟังอะมาที่บริษัทเก่าวันนั้นมา เขาก็บอกว่าเขาจะจ่ายวันพุธคือเมื่อวานเนาะ อันนี้ก็วันพฤหัสยังไม่จ่ายเพื่อนๆยังไม่จ่าย ทีนี้ยังไม่จ่ายสักบาทเลย ครึ่งหนึ่งก็ยังไม่จ่าย น้องแอนก็เลยเขียนข้อความมาบอกพ่อ ทีนี้พี่แอนดี้เขาก็มีเพื่อนเป็นทนายทุกคนนะมีเพื่อนเป็นทนาย <coughs> คนที่ไปวิ่งด้วยกันบ่อยๆสองคนผัวเมียนั่นแหละก็เพื่อนเพื่อนพี่แอนดี้เขาเป็นทนายทั้งคู่ ก็เลยโทร ถาม และปรึกษาเรื่องนี้แหละ เขาเป็นทนายเขาก็รู้เรื่องกฎหมายเนาะเขาก็บอก พี่แอนดี้ให้ทำอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้นะวันนี้พี่แอนดี้กับน้องแอนก็จะไปที่บริษัท ไปแล้วก็บอกว่า ให้เวลา 24 ชั่วโมงให้จ่ายภายใน 24 ชั่วโมง ถ้าไม่จ่ายภายใน 24 ชั่วโมง จะเอาขึ้นศาลแล้วก็จะไปร้องเรียนกรมแรงงานว่าไม่ยอมจ่าย ก็รู้ว่า บริษัทตัวเองอะไปไม่รอดนะ ไปไม่รอด นะ ก็คืออันนี้เขาพูดกับลูกสาวจอยนะว่าบริษัทเขาอะไปไม่รอดกำลังจะ ล้มละลายเขาว่าอย่างนี้ แต่คนอื่นอะพนักงานคนอื่นได้เงินครึ่งหนึ่งกันหมดแล้ว แต่ว่าน้องแอนอะมาเขียนใบลาออก ล่วงคือใครจะออกมันจอยจะออกจอยต้องเขียนใบลาออก บอกว่าภายใน3 อาทิตย์ฉันจะออกนะอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องทำงานให้ครบ ภายใน3 อาทิตย์อะเพื่อนๆคือครบเดือนอะเราถึงจะออกได้ใช่ไหมล่ะ3 อาทิตย์เนี่ย น้องแอนก็เขียนจดหมายบอกเขาล่วงหน้านะว่าจะลาออกแล้วเผื่อเขาจะได้ไปหาคนใหม่มาแทนอย่างเงี้ย น้องแอนก็ทำจนครบเดือนนั่นแหละ แต่ไม่ยอมจ่ายเดือนสุดท้ายเนี่ยมันคือไม่ยอมจ่ายน้องแอนทุกคน ไม่ยอมจ่ายพนักงานที่ว่าคนทำในนั้นก็จ่ายอยู่แต่จ่ายแต่แค่ครึ่งเดียว พ่อก็เลยถามพวกจอยจะไม่ค่อย ไม่พูดง่ายพวกจอยจะไม่สอดรู้สอดเห็นหรือซักไซไล่เลียงถามเรื่องเงินเดือนลูกนะ ขนาดเงินเดือนสามีหรือเงินเกษียณของสามีหรือเงินเพนชง pension อะไรของสามีนะ จอยไม่เคยถาม บ้านจอยจะไม่เคยถามผัวก็จะไม่ถามจอยจอยก็จะไม่ถามผัวจะไม่ค่อยอยากจะรู้เรื่อง อะไรที่เขาไม่บอก ถ้าเขาอยากจะบอกเราเดี๋ยวเขาบอกเอง ถึงเราจะเป็นเมียก็คือเราก็ต้องให้เขาบอกเองอะจะถ้าไปถามเขายิ่งเขาคิดว่าเราอยากได้สมบัติเขานะทุกคน ฝรั่งเขาจะไม่เหมือนคนไทย แล้วทีนี้ ลูกจอยเงินเดือนเท่าไหร่จอยไม่เคยถาม พอดี เขาก็ไอ้นี่เขาคุยกับพ่อเขาเขาบอกว่าพ่อเขาเลยบอกก็ครั้งแรกเนี่ยที่พ่อถามเรื่องเงินเดือนลูกอะ ว่าเงินเดือนเธอที่เขาต้องจ่ายเธอมันเท่าไหร่เพราะว่ามันต้องพูดกับทนายใช่ไหมล่ะ ลูกสาวบอกว่าเหลืออยู่1,600ปอนด์1,600ปอนด์ที่เขาต้องจ่ายฉัน คือยังไม่ได้เงิน1,600ปอนด์นี่มันเยอะนะทุกคนสำหรับคนหาเช้ากินค่ำอะมนุษย์เงินเดือนที่ต้องมี ต้องมีภาระหน้าที่ต้องใช้จ่ายเช่นเช่าบ้านน้องแอนก็เช่าบ้านนะเพื่อนๆนะเช่าบ้านหารกันกับแฟนเขา เช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่ากินอยู่ค่าน้ำมันรถทุกอย่างใช่ไหมตอนที่น้องแอนขับรถมาทำงานที่บริษัทเก่าก็น้องแอนก็ต้องเติมน้ำมันมา ทำบางทีเขาให้อยู่น้องแอนอยู่จนถึง6 โมงเย็นแทนที่น้องแอนจะได้เลิก5 โมงให้น้องแอนทำต่อ6 โมงเย็นก็ไม่ได้ให้โอน้องแอน รถน้องแอนอะโดนไอเนี่ยที่ไปจอดไว้ลานจอดรถตรงเนี้ย โดนเมียเขาขูดเขาเอาจนแบบว่าไอ้นั่นหลุดมา บอกให้น้องแอนไปซ่อมเดี๋ยวจะจ่ายให้ก็ไม่จ่ายให้น้องแอนทุกคน ทีเนี้ยเรื่องมันก็ถ้าไม่จ่ายวันนี้เนาะถ้าเรื่องเนี้ยถ้ายังไม่จ่ายวันนี้ภายใน24ชั่วโมง ก็จะเอาขึ้นศาลจ้ะทุกคนนะก็จะให้ทนายเพื่อนเพียนเดีย เขาไอ้นี่ เขาเรียกอะไรนะ เรื่องแหละเขียนจดหมาย ขึ้นศาลนั่นแหละ เออแต่ว่า มันจะมีกรมแรงงานมาวุ่นมาด้วยนะ เพราะว่ากรมแรงงานนี่เขาก็จะมาบริษัทไหนเอาปงเอาเปรียบเนี่ย ก็จะโดนเหมือนกันนะเพื่อนๆนะเขาก็จะมีถึงคุณจะล้มละลาย คุณก็มีทรัพย์สินอย่างอื่นที่สามารถขายแล้วเอามาให้พนักงานได้นึกภาพออกปะคุณมีรถคุณมีไอ้เนี่ยมันต้องมีอะไรแหละแค่เนี้ย แต่ถ้าว่าเขาไม่จ่ายนะ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็กลัวเรื่องไปถึงกรมแรงงานของที่อังกฤษนั่นแหละเพื่อนๆ ถ้ามีกรมแรงงานมาเข้ามาอย่างเงี้ย ถึงบริษัทจะล้มละลายต่อไปมันก็จะยากไงเพราะว่ามันมีประวัติ เพราะว่าประวัติที่เราทำประวัติอะไรที่มัน ผิดกฎหมายหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะอยู่นานนะอยู่หลายปีนะประวัตินั้นนะเพื่อนๆนะ มันจะอยู่ติดตัวเราอะเหมือนถ้าจอยทำอะไรผิด แล้วเคยขึ้นโรงพงโรงพักเนี้ย ประวัติของจอยมันก็จะอยู่ในนั้นนานนานนานมาก จะไปทำงานที่ไหนก็แบบไม่ค่อยจะมีใครรับหรอกเพื่อนๆถ้าว่าทำงานถ้าทำอะไรไม่ดีลักขโมย หรือทำร้ายร่างกายคนอื่น หรือ โกงหรืออะไรอย่างเงี้ย อะไรก็สงสารน้องแอนนางก็เนาะ นางก็เครียด นางบอกว่าโอ้โหเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะกำลังไปสร้างครอบครัวนะ ไอ้เจ้านายตัวนี้ตอนอยู่ก็ดีอยู่เพื่อนๆนะ อยู่ก็ดีอยู่นะ ดี แต่พอตอนนี้มาคือมันไม่สมควรที่จะเอาประวัติหรือประวัติการเงินของน้องแอนน่ะ ออกตั้งแต่ถ้ายังไม่จ่ายเงินน่ะ ไม่สามารถที่จะลบประวัติออกจากไอ้แบงก์นะ ที่ว่า statement ที่เกี่ยวกับส่งเงินเดือนออกเพื่อนๆ อันนี้คือลบออกก่อน ลบออกคิดว่าน้องแอนมันไปทำงานที่ใหม่ แล้วมันไม่มีเวลากลับมาทวงเงินอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพไหมมันไม่มีเวลามา เหมือนกับว่ากลับมาทวงบ่อยๆอะไรเงี้ย ถ้าฉันไม่ให้ฉันก็ผัดวันประกันพรุ่งไปไปไปบ่อยๆอย่างเงี้ยไง คิดว่าจะทำอะไรกับเด็กไอ้พวกช่วงเด็กอายุแค่นี้ได้ คือคงหัวอ่อนอะไรประมาณนี้คือที่สามีจอยแล้วทนายเขาพูดกันนะทนายเพื่อนเขาเนี่ยแหละพูดอย่างนี้ แต่ว่าเพื่อนพี่แอนดี้เนี่ยก็รู้จักกันมานะเขาก็แนะนำทุกอย่างแหละเหมือนพี่แอนดี้นี่จะทำอะไรเกี่ยวลูกค้าคนไหนไม่ยอมจ่ายมาประมาณสักสี่ห้ารอบไปทวงบ่อยๆ เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกับลูกค้านะพี่แอนดี้ก็จะให้เพื่อนนี่แหละเขียนจดหมายอะเพื่อนๆนะแต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่อยากจะขึ้นลงขึ้นศาลหรอกเขาหน้าบางบางคนแค่เงินเช็ดกระจก100 ปอนด์อย่างเงี้ยให้ไปทวง300 รอบนี่มันก็ไม่ใช่แล้วเพื่อนๆมีครั้งหนึ่งพี่แอนดี้อะนะวิ่งไปทวงจนเครียดนะทำงานบ้านตัวเองก็ใหญ่เนาะใหญ่จอยไปแล้วนะไปน้องแอนก็ไปด้วย ใหญ่มากนะแอนดี้เช็ดประมาณ12รอบก็ยังไม่จ่ายรวมรวมรวมแล้วก็เดี๋ยวแต่ให้เราไปนะ ให้เราไปเช็ดนะ ไม่ใช่บอกให้เราหยุดนะ ไม่มีเงินจ่าย คือมีเงินแต่เหนียวไม่อยากจ่ายเงิน ทีนี้พี่แอนดี้เครียดพี่แอนดี้ก็ปรึกษาเพื่อนนะเพื่อนก็เลยบอกว่าให้ส่งข้อความเหมือนกับแบบให้มันเป็นทางการอะส่งข้อความบอกเขาอย่างงู้นอย่างนี้ให้รู้เรื่องหลักกฎหมาย แล้วก็ส่งไปให้เขา พอพี่แอนดี้ส่งข้อความไปอย่างเงี้ยนะเขาก็โอนมาให้เลยนะฝรั่งบางคนก็นิสัยอย่างนี้เพื่อนๆนะมีเงินแต่ไม่อยากคนรวยน่ะ บางคนนะมีเงิน อยากให้เราเช็ดกระจกอยากให้บ้านสะอาด ไปมีเงินก็ไม่เคยให้นะ ไม่เคยจะที่จะจ่ายคนที่เขาทำความสะอาดเช็ดกระจกนะไม่นะแอนดี้จะเจอหลายรายละอันนี้ก็น้องแอนนี่ก็มาเจอเนี่ยนะ1,600 ปอนด์มันเยอะนะทุกคน คูณไปสิตอนนี้ค่าเงินไทย 43 บาทต่อปอนด์อะสำหรับบางคนก็แค่นั้นแค่นั้นแค่นั้น แต่ว่าเราทำงานมาทั้งเดือนกว่าเราจะได้ 1,600 ปอนด์ใช่ไหมนั่นแหละ วันนี้พี่แอนดี้ก็จะไปด้วย แล้วก็จะไปแบบว่า พูดเหมือนกับเพื่อนเขาบอกอะนะที่พี่คนที่เป็นทนายบอกอะให้พูดยังไง ถ้าอยากจะให้เรื่องราวมันบานปลายก็คือต้องขึ้นศาลนะเขียนจดหมายฟ้องร้องกันนะเพื่อนๆแล้วก็จะมีกรมแรงงานอะเข้ามาวุ่นวาย เพราะว่าอันนี้มันการทำงานไงนะเพื่อนๆนะนั่นแหละจอยก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพราะว่า มันมีทุกประเทศเลยเนาะพูดถึงง่ายๆอะมันมีทุกประเทศมันไม่ใช่มีแต่ประเทศไทยหรือประเทศเนี้ยมันคือเป็นฝรั่งฝรั่งมันก็คนนะมันก็มีการโกงคนเป็นเพื่อนๆมันก็มีมักได้อยากได้ของคนอื่น มันก็มีทุกสิ่งทุกอย่างมันนิสัยมันมนุษย์อะจะหัวดำหัวขาวเป็นกันหมดนะไม่ต้องมาเลือกหรอกว่าจะเป็นสัญชาติไหนมันมีความอยากได้ ความขี้โกง ความแบบเห็นแก่ตัว กันทุกทุกทุกประเทศแหละ เออ นั่นแหละจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง นั่นแหละ แต่ที่วันนี้น้องแอนกับพี่แอนดี้เขาจะไปพูดว่าไปพูดไปทวงเงินอะพูดง่ายๆไม่ไปพูดไปทวงเงิน ถ้าไม่ได้ก็คือต้องขึ้นศาลแล้วก็กรมแรงงานก็ต้องมาวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ถ้าเขากลัวกรมแรงงานมาวุ่นวายมาตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงจะให้อยู่หรอกความคิดนะความคิดแต่ว่าอย่างทนายบอกว่าให้พี่แอนดี้อะพูดกับเขาเลยกับน้องแอนกันพูดกับเขาว่า เงินทุกบาทนะ1,600 ปอนด์จะเอาภายในวันนี้ภายใน24 ชั่วโมง แม้กระทั่งบาทเดียวคุณต้องจ่าย แต่ถ้าคุณไม่จ่ายภายในนี้ คุณจะต้องแบบว่าเหมือนเรื่องจะไปถึงกรมแรงงานถึงศาลแล้วก็ทีนี้คุณจะต้องจ่ายค่าอะไรเพิ่มขึ้นด้วยนะ ไม่ใช่แค่เงินเดือนแล้วนะ ถ้าขึ้นศาลมันจะมีเงินค่าอะไรสักอย่างนี้แหละ ขึ้นในพี่แอนดี้ว่านะ คุณจะต้องเสียเพิ่มนะ เพราะว่าคุณเหมือนกับว่า บ้านเราก็เหมือนกับว่า เหมือนคนแบบเขาเรียกไม่ถูกอะถ้าว่าบ้านเราถ้าว่าไปทำงานแล้วโดนคนเขาโกงโดนคนที่ว่าเขาใช้แรงงานเราโดยที่ว่าเราไม่ได้ค่าแรงตามที่เราทำอะเพื่อนๆเขาก็ต้องเสียเงินเงินตรงจุดนั้นเพิ่มอีกไม่ใช่แค่เงินเดือนนะอันนี้ที่อังกฤษนะอะไรเดี๋ยวจอยจะมาเล่าต่อเนาะให้พวกพี่เขาไปกันก็ให้พวกพี่แอนดี้กับน้องแอนนะเขาไปที่นี่ก่อนว่าเขาจะพูดยังไงนะว่าจะได้เงินไม่ได้เงินในภายในวันนี้หรือยังไงก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้านะทุกคนยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ